เสียงฟ้าร้องดังสนั่น กลางคืนฝนตกหนักถนนหน้าบ้านเต็มไปด้วยน้ำขังเสียงฟ้าผ่าดังราวกับสวรรค์กำลังโกรธเคืองแต่ภายในบ้านหลังหนึ่งกลับมีความปั่นป่วนยิ่งกว่าสายฝนที่โปรยปราย เสียงตะโกนของชายคนหนึ่งดังลั่นบ้าน เด็กนี่ไม่ใช่ลูกฉันออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ เขาสามีเจ้าของบ้านผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยนและสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวไปจนวันตายตอนนี้กลับยืนค้ำหัวภรรยาของตัวเองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผู้หญิงคนหนึ่งภรรยาใบหน้าซีดเผือดน้ำตานองกอดลูกน้อยวัยเพียงห้าขวบแน่นราวกับเกรงว่าใครจะมาชิงไปเด็กชายคนนั้นสั่นสะท้านด้วยความกลัวร้องไห้สะอึกสะอื้นซุกอกแม่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ได้โปรดฟังฉันก่อนนะเสียงพันราสั่นเครือลูกคนนี้เป็นลูกของเราแท้ๆฉันไม่เคยทำผิดสาบานต่อฟ้าได้เลย แต่ชายคนนั้นกลับผลักเธอออกพร้อมตะโกนซ้ำ โกหกอย่ามาหลอกฉันอีกฉันรู้ความจริงหมดแล้วเด็กนี่เลือดไม่ใช่ของฉัน คำพูดเหมือนคมมีดที่กรีดลงกลางใจภรรยาทรุดลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดแต่ยังไม่ยอมปล่อยลูกจากอ้อมกอด เสียงประตูบ้านเปิดออกแรง เสียงทะเลาะดังลั่นไปทั้งซอยเพื่อนบ้านหลายคนเริ่มแอบชะโงกดูบางคนยืนกระซิบกระซาบนินทาบางคนมองด้วยสายตาสงสารแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาห้ามเพราะกลัวจะถูกพอพาเข้าไปในความวุ่นวาย พี่ถ้าไม่เชื่อฉันเราไปตรวจเลือดกันเถอะไปพิสูจน์กันภรรยายกมือไหว้ทั้งน้ำตา แต่คำตอบกลับเป็นเสียงตวาดดังสนั่น ไม่ต้องฉันไม่อยากเห็นหน้าแกกับเด็กนี่อีกไปให้พ้นจากบ้านฉันซัก ฝนที่สาดลงมาจากท้องฟ้าราวกับเป็นพยานให้เหตุการณ์อันโหดร้าย เด็กน้อยกอดแม่แน่นด้วยความหวาดกลัวเสียงร้องไห้ของเขากลมกลืนไปกับเสียงฟ้าร้องในค่ำคืนอันเศร้าสร้อย ภรรยาค่อยๆลุกขึ้นน้ำตายังไหลไม่หยุดเธอหันไปมองบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักพิงที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่ผลักไสเธอกับลูกออกไปอย่างไร้เยื่อใย ไปเถอะลูกเธอกระซิบทั้งที่เสียงยังสะอื้นต่อจากนี้เราต้องอยู่กันเองแล้วนะ เธอเดินออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่สาดใส่ร่างกายเปียกโชกเสื้อผ้าแนบติดกับผิวกายมือหนึ่งกุมมือลูกแน่นอีกมือกอดกระเป๋าเสื้อผ้าเก่าๆใบเล็กที่หยิบออกมาได้เพียงไม่กี่ชิ้น เพื่อนบ้านบางคนกระซิบเบาๆน่าสงสารจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงหรือว่าเด็กคนนั้นจะไม่ใช่ลูกเขาจริงๆเสียงซุบซิบนินทากระจายไปทั่วความสงสัยความไม่เข้าใจกลายเป็นดาบอีกเล่มที่ทิ่มแทงหัวใจหญิงคนหนึ่ง กล้องเหมือนจับภาพสุดท้ายขณะที่เธอเดินออกไปจากบ้านเสียงฟ้าผ่าดังก้องกังวานภาพชายคนที่เป็นสามียืนมองตามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียดไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวของความรักในวันวาน เสียงบรรยายช้าๆหนักแน่น ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมั่นใจว่าเด็กที่ยืนร้องไห้อยู่ตรงหน้าของเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองอะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจอันโหดร้ายในคืนนั้นเรื่องราวต่อจากนี้คุณจะได้รู้ เสียงดนตรีดราม่าเฟดเอาท์ เสียงบรรยายช้าๆเศร้าแต่หนักแน่น หลังจากถูกสามีผลักไสออกมาท่ามกลางสายฝนในคืนนั้นโลกทั้งใบของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็พังทลายลงต่อหน้าต่อตาเธอไม่มีบ้านไม่มีที่ไปและไม่มีใครยืนเคียงข้างนอกจากเด็กชายตัวน้อยที่ยังเกาะแขนแม่แน่นไม่ปล่อย เธอพาลูกออกเดินฝ่าสายฝนเสียงรองเท้าเปียกน้ำดังแฉะๆบนถนนมืดมีกระเป๋าเก่าๆเพียงใบเดียวติดตัวชีวิตใหม่ ที่ไม่รู้ว่าจะพาไปทางไหนเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอไปหาห้องเช่าเล็กๆเก่าโทรมข้างตลาดเป็นห้องชั้นเดียวผนังบางๆน้ำซึมตามฝามีเพียงเสื่อผืนหมอนใบนั่นกลายเป็นที่พักพิงใหม่ของเธอกับลูกหลังจากเคยมีบ้านใหญ่โตและชีวิตสะดวกสบาย เสียงบรรยายโทนเศร้า จากภรรยาของเศรษฐีเธอกลายเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาที่ถูกตราหน้าว่ามีลูกไม่รู้พ่อคำพูดเสียดแทงจากสังคมดังตามหลังทุกครั้งที่เธอเดินผ่านบางคนเหมือนหน้าหนีบางคนหัวเราะเยาะบางคนกระซิบกระซาบจนลูกชายตัวน้อยเงยหน้าถามแม่อย่างใสซื่อว่า แม่ทำไมทุกคนต้องว่าหนูกับแม่ด้วย หญิงคนนั้นยิ้มทั้งน้ำตาก้มลงลูบศีรษะลูกอย่าไปฟังเลยลูกแม่เชื่อว่าสักวันเราจะผ่านมันไปได้ เธอตัดสินใจทำงานทุกอย่างที่พอจะหาได้ตั้งแต่ซักผ้าหาบน้ำส่งของในตลาดบางวันถึงขั้น ต้องยอมทำงานหนักจนมือแตกเต็มไปด้วยแผลเพื่อให้มีเงินซื้อข้าวเพียงพอสำหรับลูกชาย แต่ไม่ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใดเธอก็ไม่เคยยอมให้ลูกอดแม้บางครั้งเธอต้องแกล้งบอกลูกว่าแม่อิ่มแล้ว ทั้งที่ท้องยังว่างเปล่า เสียงเด็กหัวเราะเบาๆในความมืดมนยังมีแสงเล็กๆส่องเข้ามา ลูกชายคนนั้นแม้จะเติบโตท่ามกลางความยากจนแต่กลับเป็นเด็กฉลาดร่าเริงและกตัญญูเขามักเอ่ยคำพูดปลอบแม่ด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา ไม่เป็นไรหรอกแม่โตขึ้นหนูจะทำงานหาเงินเยอะๆแล้วจะซื้อบ้านหลังใหญ่ให้แม่เอง คำพูดนั้นเป็นดั่งพลังที่ทำให้ผู้เป็นแม่ยังยืนหยัดอยู่ได้แม้โลกจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตาม เสียงบรรยายเข้มข้นขึ้น แต่ความลำบากไม่ใช่เรื่องเดียวที่ตามหลอกหลอนเธอ เงาของอดีตยังคงกดทับทุกย่างก้าวคำพูดของสามีที่ว่าเด็กนี่ไม่ใช่ลูกฉันก้องอยู่ในหัวทุกคืนความเจ็บปวดนั้นกัดกินหัวใจแต่เธอก็ต้องแข็งแกร่งต่อหน้าลูก ทุกครั้งที่มองใบหน้าลูกชายเธอกลับยิ่งแน่ใจว่าเด็กคนนี้คือสายเลือดแท้ๆของสามีในวันวานดวงตาจมูกรอยยิ้มทุกอย่างช่างคล้ายกันเหลือเกินแต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมรับ เสียงบรรยายทิ้งท้าย คืนแล้วคืนเล่าเธอกอดลูกน้อยแน่นในห้องเช่าเก่าๆเงยหน้ามองเพดานที่มีรอยรั่วน้ำหยดลงมาความฝันความหวังและความจริงปริศนาที่ถูกปกปิด ยังตามหลอกหลอนเธอไม่จบสิ้น เรื่องราวเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและความเจ็บปวดนี้จะนำไปสู่ความจริงที่ช็อกยิ่งกว่าที่ใครคิด เสียงบรรยายโทนเย็นชา หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันที่เขาไล่ภรรยาและลูกออกจากบ้าน ชายคนนั้นยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังเดิมแต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงหัวเราะที่เคยก้องกังวานในบ้านเงียบหายไปเหลือเพียงความเงียบที่กดดัน เขาเชื่อเต็มอกว่าตนตัดสินใจถูกต้องแล้วกำจัดภรรยาที่หักหลังและลูกที่ไม่ใช่สายเลือดออกไปจากชีวิตเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ไม่นานหลังจากนั้นเขาพบรักครั้งใหม่ผู้หญิงที่สวยสง่าพูดจาฉลาดคงมีเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงใหลรวดเร็วจนตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งโดยไม่ลังเล เสียงงานแต่งงานเฮฮา งานแต่งครั้งใหม่หรูหราแขกเหรื่อมากมายต่างชื่นชม และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาโชคดีที่ได้ภรรยาใหม่ ที่เพียบพร้อมทั้งสวย ทั้งมีฐานะดีครอบครัวของฝ่ายหญิง ก็มีชื่อเสียงทางธุรกิจสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าชีวิตใหม่ครั้งนี้จะรุ่งเรืองกว่าที่ผ่านมา แต่เบื้องหลังภาพความสุขที่แสนสมบูรณ์แบบนั้นกลับซ่อนรอยร้าวที่ค่อยๆปรากฏทีละน้อย เสียงบรรยายเข้มข้น ภรรยาใหม่ไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนหวานแบบภรรยาคนก่อนเธอเข้มงวดควบคุมทุกอย่างในบ้าน ตั้งแต่เรื่องเงินทองไปจนถึงการตัดสินใจต่างๆคำพูดที่อ่อนโยนในวันแรกๆค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นคำสั่งคำตำหนิและการดูถูก เงินเดือนเดือนนี้หายไปไหนอีกคุณใช้ฟุ่มเฟือยหรือเปล่า อย่าคิดว่าฉันจะปล่อยให้บ้านนี้เป็นเหมือนสมัยก่อนที่คุณเลี้ยงคนไร้ค่า คำพูดเหล่านี้กัดกินศักดิ์ศรีของเขาเรื่อยๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้ธุรกิจที่เขาทำเริ่มมีปัญหากระแสเงินสดติดขัดและเขาต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากทางครอบครัวภรรยาใหม่อยู่บ่อยครั้ง เสียงเด็กหัวเราะแบบยิงๆไม่นานหลังแต่งงานภรรยาใหม่ก็มีลูกให้เขาเด็กๆในบ้านนี้แตกต่างจากลูกชายที่ถูกเขาไล่ไปโดยสิ้นเชิงพวกเขาได้รับการเลี้ยงดูแบบตามใจเติบโตมากับความฟุ่มเฟือยจนกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจและไม่เคารพพ่อด้วยซ้ำหลายครั้งที่เขาพยายามสั่งสอนกลับถูกลูกเมินหน้าหนีหรือแม้แต่ตอบโต้ด้วยคำพูดก้าวร้าวพ่อก็แค่ต้องอยู่เพราะแม่ไม่อย่างนั้นพ่อก็ไม่มีอะไรหรอก คำพูดเหล่านั้นแทงลึกลงในใจเขายิ่งกว่ามีดเล่มใดๆเสียงบรรยายช้าๆหนักแน่น ในยามค่ำคืนขณะที่บ้านใหญ่โตเต็มไปด้วยข้าวของราคาแพงเขากลับนั่งอยู่ลำพังในห้องทำงานมองรูปถ่ายครอบครัวเก่าๆที่ยังซ่อนอยู่ในลิ้นชักลึกสุดดวงตาในภาพของภรรยาเก่า และลูกชายเล็กๆจ้องกลับมาราวกับกำลังถามว่า นี่หรือคือความสุขที่คุณต้องการจริงๆแม้จะพยายามบอกตัวเองว่าตัดสินใจถูกแล้วแต่ในส่วนลึกของหัวใจเขาเริ่มรู้สึกว่างเปล่า ชีวิตใหม่ที่เขาคิดว่าจะสมบูรณ์แบบกลับเต็มไปด้วยความกดดันความเย็นชาและการดูถูกในทุกๆวันแต่ความหยิ่งผยองและทิฐิยังคงรั้งเขาไว้เขาเลือกที่จะไม่หันหลังกลับไปหาความจริงในอดีต เสียงบรรยายทิ้งท้าย เขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในคืนนั้นไม่ได้เพียงแค่ทำลายครอบครัวเก่าแต่ยังเป็นการวางระเบิดเวลาที่พร้อมจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตใหม่ของเขาอย่างสิ้นเชิง เสียงบรรยายโทนอุ่นปนเศร้า กาลเวลาไม่เคยหยุดเดินสิบปีผ่านไปจากเด็กชายตัวเล็กที่เคยร้องไห้ในอ้อมกอดแม่ตอนนี้ได้กลายเป็นวัยรุ่นที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยหนุ่มเต็มตัว ชีวิตที่เติบโตมากับความยากลำบากไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอตรงกันข้าม เขากลับกลายเป็นเด็กที่แข็งแกร่งและขยันเขาเรียนหนังสือเก่งทำงานพิเศษช่วยแม่ตั้งแต่ยังเล็ก และไม่เคยปริปากบ่นเรื่องความเหน็ดเหนื่อย แต่ในใจลึกๆยังมีคำถามหนึ่งที่ไม่เคยหายไป เสียงเด็กถามอย่างจริงจัง แม่พ่อของหนูคือใคร หญิงผู้เป็นแม่ชะงักน้ำตาคลอเธอพยายามเลี่ยงมาตลอดหลายปีลูกไม่ต้องถามเรื่องนั้นหรอกแม่เลี้ยงลูกได้ลูกไม่ต้องการใครอีกแล้ว แต่ยิ่งโตขึ้นคำถามนั้นยิ่งกัดกินหัวใจของเขาเด็กหนุ่มเริ่มสังเกตว่าเพื่อนๆรอบตัวต่างก็มีพ่อมีครอบครัวพร้อมหน้ามีคนคอยปกป้องแต่เขามีเพียงแม่ที่เหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียว เสียงบรรยายกดดันขึ้น คืนหนึ่งหลังจากกลับจากทำงานพิเศษเด็กหนุ่มเห็นแม่กำลังนั่งซักผ้ามือเต็มไปด้วยรอยแตกเลือดซึมจากรอยแผลเล็กๆเขาเดินเข้าไปจับมือนั้นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่น แม่ถ้ามีพ่ออยู่ด้วยแม่คงไม่ลำบากขนาดนี้ใช่ไหม หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอพยายามยิ้มทั้งที่หัวใจเจ็บปวดอย่าคิดแบบนั้นเลยลูกแม่ไม่เสียใจที่มีลูกนะลูกคือของขวัญที่มีค่าที่สุดของแม่ คำพูดนั้นทำให้เขากอดแม่แน่นแต่ในใจกลับยิ่งอยากรู้ความจริง เสียงบรรยายลึกซึ้ง วันต่อมาขณะนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดเด็กหนุ่มพลิกเจอเอกสารเก่าๆที่แม่เก็บไว้โดยไม่ได้ตั้งใจบนนั้นมีชื่อของพ่อ และนามสกุลที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน หัวใจของเขาเต้นแรงความสงสัยที่ถูกกดไว้ตลอดหลายปีปะทุขึ้นมาราวกับไฟที่ถูกจุดติดเขาเริ่มตามหาข้อมูลลองถามคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนลองค้นในอินเทอร์เน็ตจนเริ่มรู้ว่าพ่อแท้ๆของเขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือชายเจ้าของบ้านใหญ่ที่เคยผลักไสเขาออกมาในคืนนั้น เสียงบรรยายเข้มขึ้น ความจริงที่ค่อยๆกระจ่างทำให้เด็กหนุ่มหัวใจสั่นเขาเริ่มเก็บงำความลับนี้ไว้ในใจไม่กล้าถามแม่ตรงๆเพราะกลัวแม่จะเสียใจแต่ยิ่งนานวันความอยากรู้ก็มากขึ้นเรื่อยๆหลายคืนเขาแอบออกไปยืนมองบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านไกลๆแสงไฟจากบ้านนั้นสว่างไสวต่างจากห้องเช่าเก่าๆของเขาอย่างสิ้นเชิง เขากัดฟันแน่นในใจสักวันที่ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมพ่อถึงไม่ยอมรับฉัน เสียงบรรยายทิ้งท้าย คำถามในใจเด็กหนุ่มกำลังจะพาเขาไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญการเจอหน้าพ่อแท้ๆของตัวเองเป็นครั้งแรก หลังจากถูกตัดขาดไปนานกว่าสิบปี เสียงฝนโปรยลงมาอีกครั้งในคืนหนึ่งคล้ายกับวันนั้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนวันที่แม่กับลูกถูกไล่ออกจากบ้าน แต่ครั้งนี้ความรู้สึกของลูกไม่ใช่ความสับสนอย่างเด็กๆอีกต่อไปหากเต็มไปด้วยความสงสัยที่กำลังปะทุขึ้น แม่ทำไมพ่อถึงพูดแบบนั้นวันนั้นทำไมเขาถึงบอกว่าผมไม่ใช่ลูก เสียงถามของเด็กหนุ่มคมชัดแววตาเต็มไปด้วยความกดดันที่อัดอั้นมานาน แม่เงียบไปน้ำตาคลอดวงตาหวั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับความจริงที่อยากเก็บซ่อนไว้ตลอดชีวิต เธอไม่เคยอยากให้ลูกต้องรู้ความจริงที่โหดร้ายแต่เวลามันกำลังบีบบังคับให้เธอต้องพูด ลูกเรื่องมันซับซ้อนกว่าที่คิด คำตอบนั้นเหมือนการยอมรับครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เด็กหนุ่มยิ่งใจร้อนเขาตัดสินใจออกค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เขาเริ่มจากการไปถามเพื่อนบ้านเก่าๆที่ยังจำเรื่องวันนั้นได้บางคนพยายามหลบเลี่ยงบางคนก็พูดแค่ครึ่งครึ่งกลางๆก็เห็นว่าพ่อของแกน่าโกรธมากตอนนั้นเพราะมีบางอย่างที่เขาไม่มั่นใจ คำพูดเหล่านี้เหมือนการจุดไฟแห่งความสงสัยให้ลุกโชนขึ้น ในขณะเดียวกันภรรยาเก่า แม่ของเด็กหนุ่ม ก็แอบไปเจอเพื่อนสนิทสมัยเรียนที่ยังติดต่อกันอยู่ เธอระบายออกมาด้วยน้ำตา ฉันกลัวเหลือเกินถ้าลูกได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาจะรับมันได้ไหม เพื่อนคนนั้นได้แต่ปลอบแต่ก็บอกเธอว่า บางครั้งความจริงมันอาจเจ็บแต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะปลดปล่อยทุกคน คืนหนึ่งเด็กหนุ่มไปค้นหากล่องเก่าๆที่แม่ซ่อนไว้เขาพบรูปถ่าย ในอดีตจดหมาย และเอกสารบางอย่าง ในนั้นมีใบตรวจเลือดของแม่ช่วงตั้งครรภ์ที่ระบุชื่อผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว เขาเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวเข้าด้วยกันทีละน้อย ความจริงบางส่วนเริ่มกระจ่างในใจแม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็มากพอที่จะทำให้เขาตกใจ เขากระซิบกับตัวเองเบาๆ หรือว่าพ่อที่เลี้ยงผมมาอาจไม่ใช่พ่อแท้จริง ภาพตัดสลับไปที่พ่ออดีตสามีที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านใหญ่ เขาเองก็ยังไม่เคยหาหลักฐานที่แท้จริงสิ่งที่ทำให้เขาไล่ภรรยาและลูกออกไปวันนั้น คือความสงสัยและความโกรธชั่ววูบ แต่จนถึงวันนี้เขาก็ยังฝันร้ายซ้ำๆถึงคืนนั้นเสียงร้องไห้ของลูกและภรรยายังคงตามหลอกหลอน ทั้งสองฝ่ายต่างมีบาดแผลในใจ และความจริงที่ถูกเก็บงำไว้ก็เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ Section ห้าจบด้วยภาพเด็กหนุ่มยืนมองท้องฟ้าฝนยังตกพรำๆ เขากำหมัดแน่นตัดสินใจในใจว่า ผมจะหาความจริงให้ได้ไม่ว่ามันจะเจ็บแค่ไหน การค้นหาความจริงของเด็กหนุ่มไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเต็มไปด้วย เกมอันตรายที่ผู้ใหญ่ในอดีตพยายามปกปิดเอาไว้ เช้าวันหนึ่งเขาเริ่มจากการไปตามหาชายที่ชื่อปรากฏอยู่ในใบตรวจเลือดที่แม่ซ่อนเอาไว้ ชายคนนี้เคยเป็นเพื่อนสนิทของแม่และมีข่าวลือแผ่วเบาในอดีตว่าเขาอาจเกี่ยวพันกับความแตกแยกในครอบครัวนั้น เด็กหนุ่มนั่งรออยู่นานที่ร้านกาแฟเล็กๆ ริมถนนสายเก่า จนกระทั่งชายวัยกลางคนร่างผอมสูงเดินเข้ามาในร้านสีหน้าแปลกใจเมื่อเห็นเขา คุณคือลูกของเธอใช่ไหม ชายคนนั้นถามด้วยเสียงสั่น เด็กหนุ่มพยายามเก็บอารมณ์แต่ความตื่นเต้นและโกรธแค้นก็ชัดเจน ผมอยากรู้ความจริงคุณเกี่ยวข้องอะไรกับแม่ผม แล้วทำไมพ่อถึงคิดว่าผมไม่ใช่ลูกของเขา ชายคนนั้นเงียบไปนานก่อนจะหัวเราะเบาๆแต่เต็มไปด้วยความขมขื่น บางเรื่องมันไม่ควรถูกเปิดเผยหรอกหนุ่มเอ๋ย มันอันตรายเกินไป คำว่า อันตรายทำให้เด็กหนุ่มยิ่งอยากรู้เขาตามประกบ และเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับชายคนนี้จนพบว่าในอดีตเขาเคยทำธุรกิจมืดร่วมกับพ่อแท้ๆของตนเองแต่เกิดการทรยศกันทำให้ครอบครัวพังทลาย ขณะเดียวกันฝ่ายพ่อที่แท้จริง อดีตสามี ก็เริ่มได้ยินข่าวว่าลูกชายกำลังขุดคุยเรื่องเก่าเขาเริ่มหวาดกลัวเพราะความลับบางอย่างอาจไม่ใช่แค่เรื่องสายเลือดแต่ยังเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายที่เขาเคยเข้าไปพัวพัน คืนหนึ่งเด็กหนุ่มถูกใครบางคนสะกดรอยตามกลับบ้าน เสียงฝีเท้าตามมาติดๆความมืดทำให้ทุกอย่างยิ่งน่ากลัว เขาเร่งก้าวแต่เมื่อหันกลับไปก็เห็นชายลึกลับสวมหมวกปิดหน้าจ้องเขม็งมา หยุดยุ่งกับเรื่องนี้ซะถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อ เสียงเย็นเยือกทำให้เขาขนลุกทั้งตัว นี่ไม่ใช่แค่การค้นหาความจริงธรรมดาอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเกมอันตรายที่มีใครบางคนพยายามจะหยุดเขาไม่ให้ไปต่อ ด้านแม่เมื่อรู้ว่าลูกเริ่มถูกคุกคามเธอรีบเข้าไปห้ามและร้องให้ออกมา แม่ขอร้องอย่าขุดคุยเรื่องนี้เลยลูกมันจะทำร้ายเรามากกว่าที่คิด แต่เด็กหนุ่มกลับส่ายหัว ผมไม่ยอมแม่ผมจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดชีวิตผมอีกแล้ว บรรยากาศเริ่มกดดันขึ้นเรื่อยๆ ทั้งแม่ทั้งพ่อเก่าและชายลึกลับคนนั้นต่างพยายามควบคุมทิศทางของความจริง แต่เด็กหนุ่มกลับยิ่งเดินลึกเข้าไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย Section หกจบลงด้วยภาพเขานั่งอยู่ในห้องมืดเปิดกล่องเอกสารเก่าๆอีกใบที่เพิ่งค้นเจอ ในนั้นมีเอกสารลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และเบื้องหลังคือเงาของใครบางคนที่กำลังจับตามองอยู่เงียบๆ เสียงฝนกระหน่ำลงมาอีกครั้งราวกับชะตากำลังเล่นตลกซ้ำรอยคืนที่ชีวิตครอบครัวแตกสลายเมื่อสิบปีก่อน เด็กหนุ่มนั่งอยู่ในห้องมืดลมหายใจหนักแน่นมือสั่น ขณะเปิดเอกสารในกล่องเก่าเอกสารที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง บนหน้ากระดาษเก่าเหลืองปรากฏชื่อชายคนหนึ่งที่เขาเพิ่งเจอเมื่อไม่นานมานี้ พร้อมผลตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ระบุว่าเขาไม่ใช่ลูกของพ่อที่เลี้ยงมาแต่เป็นลูกของชายคนนั้นจริงๆ ไม่นัดนี่มันเสียงของเขาสั่นเครือ น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวความโกรธความเสียใจและความรู้สึกว่าตัวเองถูกโกหกถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เขาจำคำพูดของพ่อที่ตะโกนใส่ในวันนั้นได้ชัดเจน เด็กนี่ไม่ใช่ลูกฉัน ประโยคที่เคยคิดว่าเป็นเพียงความโกรธชั่ววูบบัดนี้กลายเป็นความจริงอันเจ็บปวด เด็กหนุ่มไปขึ้นฟรันต์แม่ทันทีเขาถือเอกสารไว้แน่นร้องถามทั้งน้ำตา แม่นี่มันอะไรแม่หลอกผมมาตลอดเหรอ แม่ทรุดลงกับพื้นร้องไห้จนตัวสั่น แม่ไม่เคยอยากโกหกลูกแต่แม่กลัวกลัวว่าถ้าลูกได้รู้ความจริงชีวิตลูกจะไม่เหมือนเดิม เธอเล่าเรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์สับสนระหว่างเธอกับสามีและความผิดพลาดที่ทำให้เด็กหนุ่มถือกำเนิดมา ความจริงคือเธอพยายามจะตัดขาดกับชายอีกคนแต่ความลับก็ถูกเปิดเผยในคืนฝนตกเมื่อสิบปีก่อน แม่ขอโทษแม่ไม่เคยอยากให้ลูกต้องเจ็บแบบนี้ เสียงสะอื้นของแม่ดังสะท้อนในห้องเล็กๆเด็กหนุ่มตัวแข็งที่ความจริงทำให้หัวใจของเขาร้าวจนแทบรับไม่ไหว แล้วที่ผ่านมาทั้งหมดละแม่ความรักที่แม่ให้ผม มันจริงหรือเปล่า แม่รีบกอดลูกแน่นน้ำตาไหลพราก จริงที่สุดลูกแม่อาจพลาดแต่ความรักที่แม่มีให้ลูกไม่มีวันโกหก ขณะเดียวกันพ่อที่เลี้ยงเขามาก็ได้รู้ข่าวเรื่องนี้เช่นกันเขานั่งนิ่งมือกำแก้วเหล้าแน่นจนแตกเลือดไหลซึมออกมาแต่ไม่รู้สึกเจ็บ ที่แท้ฉันก็ไม่ได้บ้าไปสินะเขาพึมพำเบาๆแต่เบื้องหลังความจริงนี้ยังไม่จบเพราะไม่ใช่แค่เรื่องสายเลือดเท่านั้นที่ถูกซ่อนเร้นหากยังมีผลประโยชน์ดำมืดที่เชื่อมโยงระหว่างพ่อแม่และชายอีกคน ความจริงที่เปิดเผยในวันนี้เป็นเพียงประตูบานแรกที่นำไปสู่ความลับที่ใหญ่กว่ามาก Section เจ็ดจบลงด้วยภาพเด็กหนุ่มนั่งร้องไห้กลางสายฝนเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าฟ้าผ่ากึกก้อง ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยทั้งความสิ้นหวังและการตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาจะเดินต่อไปเพื่อค้นหาความจริงที่เหลือไม่ว่ามันจะพาเขาไปสู่ขุมนรกก็ตาม หลังจากความจริงเรื่องสายเลือดถูกเปิดเผยเด็กหนุ่มตกอยู่ในภาวะสับสนที่สุดในชีวิต แต่เขายังไม่รู้ว่าเบื้องหลังนั้นมีเงามืดที่อันตรายกว่าการเป็นลูกใคร มันคือขบวนการผิดกฎหมายที่พัวพันทั้งพ่อเก่าและชายที่เป็นพ่อแท้จริง คืนหนึ่งเด็กหนุ่มถูกชายลึกลับดักทำร้ายกลางซอยมืด มายุ่งเรื่องนี้มากไปแล้วนะ เสียงคำรามดังขึ้นพร้อมกับหมัดที่พุ่งเข้าใส่ โชคดีที่เพื่อนบ้านคนหนึ่งผ่านมาเห็นรีบเข้าไปช่วยและโทรแจ้งตำรวจ เด็กหนุ่มรอดมาได้แต่ก็ได้แผลเต็มตัวความกลัวเปลี่ยนเป็นความโกรธเขาตัดสินใจว่าจะไม่หนีอีกต่อไป เช้าวันถัดมาเขานำเอกสารทั้งหมดรวมถึงผลตรวจ ดี เอ็น เอ และหลักฐานธุรกิจผิดกฎหมายที่แอบเจอไปมอบให้ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มขยับลงมือสืบสวนและพบว่าเครือข่ายมืดนี้มีทั้งการฟอกเงินและค้ามนุษย์เชื่อมโยงอยู่ด้วย ตำรวจวางแผนล่อซื้อและบุกจับครั้งใหญ่โดยใช้ข้อมูลจากเด็กหนุ่มเป็นกุญแจสำคัญ เด็กหนุ่มเองก็ขอเข้ามีส่วนร่วมเพราะเขาอยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นกับตาของตัวเอง ในคืนปฏิบัติการฝนตกหนักอีกครั้ง เสียงไซเรนเงียบกริบขณะรถตำรวจจอดล้อมโกดังเก่าชายเมือง ภายในโกดังมีทั้งพ่อแท้จริงและสมุนยืนเจรจากับกลุ่มนักธุรกิจมืด ทันใดนั้นไฟสปอตไลท์สว่างวาบ ตำรวจห้ามขยับ เสียงประกาศดังก้อง ทุกอย่างกลายเป็นความวุ่นวายปืนถูกชักออกมาสมุนหลายคนพยายามหนีแต่ถูกจับได้ พ่อแท้จริงของเด็กหนุ่มพยายามดิ้นรนวิ่งหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ในที่สุด เด็กหนุ่มยืนมองภาพนั้นหัวใจปะทะกันระหว่างความเกลียดและความเวทนา นั่นคือคนที่ให้กำเนิดเขาแต่กลับเป็นต้นเหตุของบาดแผลทั้งหมดในชีวิต ขณะเดียวกันพ่อเก่าอดีตสามีของแม่ก็มาปรากฏตัวที่สถานีตำรวจ เขายืนนิ่งมองเด็กหนุ่มในสายตาที่สับสน สุดท้ายเขาไม่ใช่พ่อแกจริงๆแต่ฉันก็ เขาเว้นจังหวะน้ำตาคลอแต่ยังไม่พูดต่อ ตำรวจสรุปการจับกุมได้สำเร็จเครือข่ายเมื่อถูกเปิดโปงต่อสาธารณชน ข่าวดังไปทั่วเมืองทุกคนหันกลับมามองครอบครัวนี้ด้วยสายตาอีกแบบ จากการนินทากลายเป็นความสงสารและตื่นตะลึงกับความจริง Section แปดปิดท้ายด้วยภาพเด็กหนุ่มยืนเคียงข้างแม่มือกำเอกสารหลักฐานไว้แน่น เขามองเห็นพ่อแท้จริงถูกใส่กุญแจมือเดินผ่านหน้าไป และหันกลับมาเจอสายตาของพ่อเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยไล่เขาออกจากบ้าน ความเงียบในจังหวะนี้เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ หลังจากเหตุการณ์การจับกุมเครือข่ายมืดผ่านไปความเงียบก็กลับคืนสู่ครอบครัวเล็กๆอีกครั้ง เด็กหนุ่มนั่งอยู่บนระเบียงบ้านเช่าหลังเก่าสายลมอ่อนๆพัดมาแทนที่เสียงฝนที่เคยหลอกหลอนในอดีต ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้วตลอดกาล เขาได้รู้แล้วว่าพ่อแท้จริงคือใครและทำไมแม่ถึงต้องเก็บความลับมาตลอดสิบกว่าปี ความเจ็บปวดและความสับสนยังคงอยู่แต่ในใจเริ่มมีความเข้าใจที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แม่เดินออกมานั่งข้างๆมือของเธอวางบนไหล่ลูกเบาๆแม่อาจไม่ใช่ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแม่ทำผิดพลาดแต่แม่รักลูกเสมอ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและน้ำตาที่กลั่นกรองมาจากความทุกข์ยาวนาน เด็กหนุ่มหันไปมองแม่แววตาที่เคยเต็มไปด้วยโกรธแค้นค่อยๆอ่อนลง ผมรู้แล้วแม่ผมอาจไม่มีพ่อที่สมบูรณ์แต่ผมมีแม่ที่ไม่เคยทิ้งผมแม้แต่วันเดียว คำพูดนี้ทำให้แม่ปล่อยหัวออกมากอดลูกแน่นเหมือนจะปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมดทิ้งไปกับกาลเวลา ในอีกด้านหนึ่งพ่อเก่าอดีตสามีมาหาลูกที่โรงเรียนเงียบๆเขาไม่ได้มาด้วยท่าทีกร้าวเหมือนในอดีตหากแต่มาด้วยความรู้สึกผิด ฉันอาจไม่ใช่พ่อแท้จริงของแกแต่ฉันก็เคยเป็นพ่อของแกมาหลายปี น้ำเสียงสั่นเครือราวกับอยากขอโทษในสิ่งที่เคยทำเด็กหนุ่มยืนนิ่งฟังอย่างสงบ ในใจเขายังมีบาดแผลแต่ก็รู้ดีว่าความเกลียดไม่ได้ทำให้ชีวิตก้าวต่อไปได้ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆโดยไม่พูดอะไรและนั่นคือการให้อภัยในแบบของเขา เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนคดีถูกปิดเครือข่ายเมื่อถูกทำลายลง ข่าวซาไปแต่เรื่องราวในครอบครัวนี้ยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคน เด็กหนุ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่เขาตัดสินใจเรียนต่อด้านกฎหมาย ผมไม่อยากให้ใครต้องเผชิญชะตาแบบผมผมอยากช่วยคนที่ถูกทำร้ายโดยความไม่ยุติธรรม เขากล่าวต่อแม่ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต